สบายดีพี่น้อง มาเลาะเป็นตลาดเนาะบ่เคยเลาะจะเถื่อตลาด เป็นตลาดตลาดอะไรนะ ตลาด
ตลาดนัดบ้านยัง
ตลาด บะ คืออยู่ไทยเนาะ
บ้านแม่แม่
คืออยู่ไทย
คืออยู่ไทยพี่น้องตอน อ้นเหตุงานอยู่ไทยก็แบบนี้แหละตลาดนัด
อ่ะลองเลาะเบิ่ง เป็นยังไง
มาเลาะเบิ่งแนวกินเลยพี่น้องมาแต่วัดพากันเข้าไปวัดแล้วก็พากันมันมาเห็นตลาดนัดแคมทางก็เลยพากันแหว่เลย มันก็สิขายเป็นเกิบไงพี่น้อง งามเลยเกิบนะ
สินค้าก็หลายอย่างนะพี่น้อง มีวัดเครื่องบริโภค บริโภคเป็นของใช้ของสอยนะพี่น้อง เป็นเสื้อผ้ามีครบหมดของเกาะของกินนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นประเภทแป้งดอกแป้งนัวเครื่องไส้ในครัวเรือนนะพี่น้อง เป็นโรตีนี่พี่น้อง โรตี โอ้คนถ่าลายเนาะมีโรตีที่จะแซ่บ เป็นโรตีขายพี่น้อง คนคนถาเป็นแถวเลยพี่น้อง เตเต้ก็บ่เคยเลาะตั้งแต่ตลาดแบบนี้เนาะบ่สไลด์เขาในตลาดใหญ่เลยตลาดแถว แถวบ้านแถวอย่างนั้นพี่น้องอันนี้เป็นตลาดแบบ แถวแบบหนึ่งกับแบบคือซุมซนแบบ บ้านห่างไกลนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเครื่องของนะพี่น้องโอ้เป็นขายเป็นแผงเป็นแผงแผงไผ่แผงลาวนะพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นเสื้อผ้านะพี่น้อง เสื้อผ้านุ่ง ตะเวนกำลังกำลังสิตกแล้วนะพี่น้อง ก็เป็นกระเป๋ากระเป๋านะพี่น้องเพิ่นมาวางขาย เพิ่นวางขายเนาะโอ้หลายเนาะหลายแบบ หลายอย่างนะพี่น้องมีแบบของหอยพาย มีมัดของหลินของดอกเล็กน้อยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมังหมองวังไม้พี่น้อง ผัก ของผองของเพชรนะพี่น้อง ถึงสงสัยที่ถือเนาะพี่น้อง อยู่ตลาดใหญ่ก็มีเนาะแต่ว่าเพิ่นมาซื้ออยู่ เริ่มมาเนาะอันพ่อแม่ประชาชนเนาะเพิ่นมาซื้อ สงสัยแบบเป็นเครื่องถือเครื่องหยังเนาะเพิ่นมาวางขาย อันนี้ก็เป็นประเภทขนมนะพี่น้อง
ก็ได้ไข่เค็ม
ขนมขนม เนาะ
อันตัวใด
อันนี้ก็เป็นประเภทชิ้นบอกชิ้นหมู
โอ้ยขายเพิ่นเด้
เป็นอั่วเนาะ เป็นอั่วโอหมู เป็นน้ำบอกน้ำหวานนะครับ หลายนะพี่น้องคนมาเบิ่งคนมาซื้อกินเนาะพี่น้องคนมาจ่ายตลาดตลาดเนาะพี่น้อง สมกันไปน้องอะไรก็เป็นขนมเนาะพี่น้อง ป๊อปอายบอกพี่น้องเนี่ย ป๊อปอาย อันนี้ก็เป็นเพลงลาวนะพี่น้องเป็นเครื่องสอกเครื่องเสียงนะพี่น้อง มีครบเมดนะพี่น้อง พักเป็นยังพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอย่าง แข้งสะหวันนะเขตนครไกรสอนพรหมวิหารบ้านทาสโนเป็นบ้านใหญ่ ค่ายค่ายนั่นคือตัวเมืองน้อย ในเขตชนบท วันที่สิบสามเดือนเจ็ด ปีสองพันสิบแปดนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นดักแด้นะพี่น้อง โอ้ทงลาน โทสิบพันเนาะแต่เป็นเงินเงินบาทยี่สิบบาทนะพี่น้องสี่สิบบาทไหม ยี่สิบบาท แต่แซ่บ มันมันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหมักเล่นหมักเขือเนาะปลูกเองจากธรรมชาติเนาะพี่น้องของบ้านเฮาเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นหมักต้อ เป็นหมักต้อหมัก ต้อ เป็นงัวน้อย
จะให้เลยเดี๋ยวซื้อมาเลย
เป็นงัวน้อยพี่น้องงัวน้อยเราซื้อเลยเด้เป็นงัวน้อย
งัวน้อยบ่
เออเราซื้อหมดเลยเด้ เป็นสามสามสิบพันเนาะมันบอก
สามสิบจะให้ตั้งหัวแล้วเหรอ
เออ เออสามสิบพันในบางรายหนึ่งเนาะ หมดแล้วเนาะเหลือแต่ตีนเนาะวันนี้
แล้วจะตีมันตีสองตี
อืม เหลือสองตีนเนาะ
เอาไปสิบห้าพันก็ได้คนขายสิบเจ็ดสิบห้า
ตีนงัวเนาะงัวน้อยพี่น้อง
แม่
อาหารกับเป็นอาหารทะเลนะพี่น้องมีปลาทู
อ้อมเขาอ้อมเรียบร้อยแล้วก็
มีปลาหมึก
มันบ่พอก่อหนึ่งข้างหลังน่ะมันจะไปใส่ตื่นอีก
คนก็เริ่มมาหลายนะพี่น้อง ของกินของอยากกับพืชนะพี่น้อง พืชของกินจาก สวนเนาะปลูกมาแล้วก็มาขายในในตลาดเนาะพี่น้อง เป็นค่ายแบบตลาดนัดเนาะวัน เมื่อกับวันวันคานสงสัยวันคานวันคานวันพฤหัสเนาะสองมื้อตลาดมันมาขาย แบบว่าตลาดห่างไกลซอกซอกหลีกนะพี่น้องเพิ่น เพิ่นมาจัดขายพี่น้องเลย
บ่เตเพิ่นก็ย่างไปเบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อบ่อนเพิ่นมาขวางแหหาปลา
กินขนมพี่น้องขนมแบบบ้านๆขนม ลองกินเบิ่งบ่เคยกินตั้งเถื่อก็ซื้อลองซื้อมากินเบิ่งพี่น้อง มาพักเพื่อเมื่อยนะพี่น้อง อืมครับผม ผักหอม ก็ไป มาหาปลา หาปลาอยู่หม่อง ต้นน้ำขึ้นเลย น้ำลง เต็มแล้วน้ำมันน้ำขึ้น ต้องหาปลากัน ตัวนี้เป็นอันอันไหนตัวเก่าเลยตะกี้เป็นไม้ หัวเก่า ครับน้อง เคยผักนี่ ไม่ใจนะมีเฮ็ดเฮ็ดเนี่ย เฮ็ดใส่กับแกงหน่อไม้นะกระปุ่น มือกล้องนี่ มือกล้องก็ใช้อย่าง
<laughs> บ่ได้อยาก อิ่มละ ยันมือกล้องอยากพี่น้อง <laughs> อันนี้อยากดอก กินโลด มาเบิ่งพี่น้องตอนนั้นน้ำขึ้นพี่เนาะวันนี้น้ำลงแล้วเห็นบ่พี่น้องช่วงนั้นอ้นมาถ่ายช่วงนั้นน้ำมัน
ปลาบ่มี
ลงมาช่วงนี้เนี่ย
น้ำลงกับปลาบ่มี
น้ำลงแล้วมาช่วงนั้นน้ำขึ้นมาช่วงนี้น้ำลง
ต้อง
มาตึกเบ็ดสิดเบ็ดก็เจ้าว่าปลาสิกินดีสิตอดดีอยู่แบบนี้
บ่มีหรอกเขาเขาต้องหา
บ่มีบ่ แล้วเดี๋ยวบวชอยู่สิดเบ็ดและปลาเค็งปลานั่นแหละ ปลาขาวปลาน้อยอย่างไรพี่น้อง
สิเบิดล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอได้ ได้ขอลาไปก่อนนะพี่น้อง บายดีพี่น้อง บ๊ายบาย